ระหว่างที่นางเฮ็ดงานอยู่ก็ขึ้นไปขึ้นมาก็อยากกินหมูกระทะพี่น้องย่างแฮมๆจักหน่อยเดี๋ยวโอ้ยบ่ได้เลยว่าระหว่างคิดไปคิดมากันน้ำลายเหยอยู่เปิบๆก็เลยเลิกงานมาแล้วก็เลยจัดเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิกินหมูกระทะกันเด้อสิฉลองหม้อไหม้สามีจกสลากได้ตอนปีใหม่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยพอแต่มาแล้วก็แกะกับประกอบเพลิกกับบ่เปลี่ยนถามหันถามนี่อยู่พี่น้องบัดค่อยเฮ็ดผมมีเฮ็ดตัดภาพมาตอนนี้ก็คืออันนี้แจ่วเด้อพี่น้องแจ่วกินกับหมูกระทะเอามาแต่ลาวบ่ต้องตกเจอ
กะว่า
<laughs> มื้อนี้กินกับเพิ่นแน่ว่าตี้ก็กินกับเอ้ยน้ำแล้วก็เอ้ยน้อยเนาะพี่น้องบ่ได้เลยว่าโซนไอ้น้ำตั้งแต่ ตอนกลางเว้นพุลาขึ้นไปขึ้นมาไอ้น้ำกินหมูกระทะกันบ่เพิ่นว่ายิงไปกินอยู่หานบ่ว่าสิไปกินอยู่หานบ่โอ้ยเลิกงานมาก็ดึกแล้วนะไปกินอยู่หานก็โต๊ะก็เต็มคนก็หลายขนาดโทรสั่งก็ยังหมดพี่น้องเอ้ยหมูกระทะก็สิหมดแล้วตกลงกันว่าเฮาสั่งมากินอยู่ห้องก็ได้โทรไปสั่งกันเขาหมอหานหมูกระทะก็ได้บอกว่าตอนนี้เลยแต่หมูกับปลาหมึกว่าซานเอ้าเรือเรือก็กินแล้วตอนนี้เยอะแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะตอนอันปีใหม่ก็เมื่อบ้านบ่ได้กินหมูกระทงหมูกระทะหานาก็เลยรู้สึกหิวหิวรู้สึกหิวหมูกระทะได้โทรไปโซนไอ้น้อยไอ้น้อยว่ากินก็กินถ้าเฮากันโทรมาโซนอยู่เพิ่นว่าซื้ออันแก้วหมูกระทะมาแตะลาวผู้หิ้วมาตอนปีใหม่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยหลังแอหลังแอนบ่ได้หิ้วผู้ได้หิ้วหมูกระอันน้ำจิ้มหมูกระทะว่าซั่นเพิ่นว่าน้ำจิ้มอยู่ลาวบ้านเฮามันแซ่บนี่ละของมักเพิ่มันเนาะส่วนไอ้น้ำก็มากันน้ำจิ้มไทยนี่ก็กาเกมพุ่นเลยแล้วเรียบร้อยแล้วจัดแต่งแบ่งใบแล้วมื้อแล้วก็มาลงมือกันย่างเลยได้พี่น้องเอ้ยย่างไปย่างมากับโชเล่กันเดี๋ยวหม้อมันคือบ่ฮ้อนจักเถอหั่นนะเพราะว่าย่างตะหึงแล้วก็ย่างบ่สุกอยู่ตอนนี้ก็คือหิวหั่นนะเห็นนั่นตอนหมูรู้สึกกันน้ำลายเยอะเฮยแล้วตอนนี้สุกบ่สุกบ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ยเยอะเยอะถ้าหมูกระทะเฮาก็สิมากินตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องอันนี้ก็เอามาตั้งแต่ตอนปีใหม่พุ่นละพี่น้องเอ้ยหยิบเอามาเนาะเพราะว่าบ่ได้กินน้ำเขาหั่นนะก็เลยหยิบใส่ถุงมาก่อนแล้วเนาะบ่ได้กินกันแล้วแต่แล้วเพราะว่าเฮามื้อบ้านหั่นนะเฮาบ่ได้กินในโรงงานก็เลยหยิบใส่ถุงเอามาไว้ในตู้เย็นค่ะก็ได้กินตอนนี้ละ
เลย เลย ตอน ที่รอด
<laughs> มาตอนนี้ก็หมูก็สิเริ่มสุกแล้วถามสามีว่าสุกหรือยังสามีว่าอย่าเผากินย่านมันบ่สุกพอแต่จิ้มลงไปรู้สึกเย็นๆพี่น้องก็เลยว่าเย็นหมูกระทะหรือว่าเย็นน้ำจิ้มหั่นนะเพราะว่าน้ำจิ้มมันไอ้น้อยเซอร์สองแข็งมากก็เลยว่าอู้เย็นน้ำจิ้มนั่นละเพราะว่าหมูมันสุกแล้วล่ะ <laughs> ณตอนนี้ก็เริ่มกินแล้วก็เทงกันไปน้ำได้พี่น้องไอ้เทมว่าหมูกระทะสุกแล้วบ่เพราะว่าไฟมันค่อยคอยพี่น้องเบิ่งเนี่ยย่างไปก็รู้สึกว่ามันบ่ฟดจัดๆจี๊ดๆเลยหม้อต้มก็บ่ฟดบกๆเลยหั่นนะก็เลยรู้สึกว่าผิดปกติแล้วได้หม้อหมูกระทะนี่กินไปกับโซเล่กันไปน้ำเพราะว่าหิวแน่หั่นนะหม้อก็มีฟดจักเธอโฮกๆแน่เด้อเพราะว่ามาแต่บ้านแล้วก็ไปเอ็ดงานเลยหั่นนะก็เลยบ่มีลงเวลาเมนห้องก็กะว่าวันหยุดยันพุลาสิมาเมนมาหมูมามาดห้องเนาะพี่น้องห้องก็สิฮกๆแน่อันนี้ขอเตือนไว้ก่อน
ห้องกะสิ
<laughs> ไปกินมากก็เริ่มถามเดี๋ยวแล้วว่าเฮาถ้าเฮากินหม้อนี้มันสิบ่แล้วจักเธอและมื้อนี้กินฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งก็คือสิบ่อิ่มจักเธอเพราะว่าหม้อมันบ่ฟดหั่นนะก็โซเล่กันว่าอู้เฮาเป็นหม้อดีกว่าดึงหม้อเอามาแล้วพี่น้องเอ้ยสิพากันเป็นหม้อแล้วเพราะว่าหม้อตัวนี้นะบ่ฟดเลยสามีค่อยกระเทงโอ้ยบ่ต้องเป็นนะเพิ่นว่ากินหม้อนี้แล้วกินแบบใจเย็นๆเพิ่นว่าได้โอ้อุตส่าห์จกฉลากได้ของดีมาเพิ่นว่าโอ้ยของดีอะพี่น้องเอ้ยตั้งเป็นชั่วโมงก็บ่ฟดจักเธอตอนนี้ค่อยก็คือใจฮ้อนใจห้นแล้วเพราะว่ากินหมูไปสองสามตอนมันบ่สุกจักเธอหั่นนะเป็นหม้อเธอดีนะที่จกฉลากได้คันค่อยซื้อสั่งมาเนี่ยโอ้ยบ่ได้เลยว่าค่อยประจานหารแน่นอนแต่ว่ายังโชคดีเฮาบ่ได้ซื้อหั่นนะ
ส่วนสามี โชค
<laughs> หยอกหยอกเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่เคยซื้อจักเทื่อหม้อหมูกระทะนี่ก็ส่วนหลายก็สิจกฉลากได้แต่ละปีก็บ่เคยได้ดอกหม้อหมูกระทะหากก็ได้ปีแรกก็ถืออันบ่ดีซ้ำเนาะพี่น้องตัวอันที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็เป็นห้องอาญาอาญาเพิ่นจกได้เพิ่นก็เอามาใช้อยู่ในห้องเพราะส่วนหลายเวลากินหมูกระทะก็สิมากินอยู่ห้องดาหั้นนะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นมีผู้สาวแล้วก็บ่ค่อยมาปะเลยได้ผู้สาวแล้วก็ลืมน้องลืมนุงแล้วพี่น้องเอ้ยหยอกหยอกเด้อ
ละปี